ครับกราบเรียนหลวงพ่อ ครูฉันทธรรมานุวัตร ผู้เป็นประธานครับผมแล้วก็ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอ อาจารย์เลขา และก็ ครูบาอาจารย์ที่เข้าร่วมประชุมนะครับก่อนอื่นต้อง ทางท่านพระครูสิริพัฒนนิเทศก็ กราบขออภัยไปแล้วผมก็ ขออภัยตามด้วยนะครับเนื่องจากว่าการประชุมครั้งนี้ ถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับเป็นกรณีพิเศษ ก็ความเป็นมา ก็ด้วยเหตุว่าครับ ก่อนหน้านี้ คณะสงฆ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการ ทำ MOU ร่วมกันทั้งฝ่าย มหานิกายแล้วก็ฝ่ายธรรมยุต ว่าจะจัดตั้ง กองบุญดูแลพระสงฆ์อาพาธนะครับ ตกลงกันแล้วว่าจะจัดตั้งแต่ยัง ขาดระเบียบนะครับขาดระเบียบขาดรูปแบบ ในการที่จะเคลื่อนงาน ฉะนั้น เมื่อได้ ฟังคำถามในที่ประชุมวันนั้นนะครับ คำถามบางคำ ก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจนะครับที่ว่า เงินบ่ทันมี สิไปเฮ็ดจังใด สิไปซอยพระป่วยสิไปซอยผู้นั้นผู้นี้ได้จังใดนะครับ คำถามนี้มา ร่างที่ร่างไว้นะครับเป็นร่างที่เกิดขึ้นจากทางสสจ.ได้ร่วมกับ คณะสงฆ์ แกนนำ บางส่วนนะครับ ได้ร่างขึ้นมาโดยอาศัยเคส ของ หลวงพ่อวิระนะครับ เคสนั้นก็มุ่งไปที่ว่าการดูแลในช่วงหลังจากออกจากโรงพยาบาล จากนั้นผมก็เลยได้มาศึกษา รูปแบบของ แต่ละจังหวัดของมูลนิธิสังฆะเพื่อสังคม ของจังหวัดระยองของจังหวัดจันทบุรี และที่มาเห็นชัดเจนก็คือของจังหวัดศรีสะเกษนะครับดังที่ชีทที่แจกนะครับที่ผม สรุปด้วยตัวผมเองนะครับอันนี้ว่าสรุปดูทั้งเล่มแล้วนะครับ เล่มหนึ่งก็จะหนาประมาณนี้นะครับโหลดออกมาหนึ่งเล่มแต่เพื่อการง่ายผมก็เลยสรุปมาให้หนึ่งแผ่นนะครับ เมื่อศึกษาแล้วนะครับก็เห็นรูปแบบเห็นแนวทาง ต่างๆก็คิดเห็นว่ารูปแบบนี้ ลักษณะอย่างนี้นี่ ควรจะเกิดขึ้นนะครับในจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็เลยได้ พูดคุยกันในวงใน เมื่อวานนี้เองนะครับเหตุที่ด่วนว่าเมื่อวานนี้เอง อย่างที่ท่านพระครูสิริพัฒนานิเทศได้ ปรารภในเบื้องต้นนะครับ